สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ปริญญาภาพยนตร์ครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ทีมงานปริญญาครับ มาครบทีมแล้วครับ วันนี้จะเจอกันได้ที่บ้านแสงเจริญตำบลชุมแสง อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับ วันนี้ไปบุรีรัมย์ครับ ทีมงานกำลังยกของขึ้นครับ มาครบทีมครับ อากาศวันนี้เป็นใจเหลือเกิน ร้อนก็ร้อนสุดๆ วันนี้หนาวครับ เอฟ ซี ทางสตึกบุรีรัมย์ครับ คืนนี้จะเจอกับปริญญาภาพยนตร์ครับ ในระบบ ห้าจุดหนึ่ง ครับ ขอบคุณไปยังท่านเจ้าภาพครับ ก็ต้องขอนมัสการพระอาจารย์บุญมาก ปัญญาวชิโรครับ คุณมาริสาพรหมนัทคุณพัฒนิตาพรหมนัทพร้อมลูกหลานญาติมิตรครับ วันนี้ขอบคุณท่านเจ้าภาพครับดูครับทีมงาน นี่ฮะ ชุดคุมพลังของปริญญาครับกำลังขึ้นรถ โอ้ อะไรระวุ่นระเวียยังจะไหนเอ้ยวันนี้พี่แซวไม่ใช่ตาแซวต้องเป็นพี่ตัวผมดำเลยวะพี่แซวครับเนี่ยสวัสดีผู้จัดการครับสวัสดีครับผู้จัดการครับคุมงานเองเลย
งานนี้ครับ
ไม่งั้นไม่ได้ พี่แซวนี่ชอบเออ
พี่แซวชอบอู้งาน
เออไม่ลบไม่อะไรแล้วก็บอกอะไรละ
งานมีขี้บ่อย งานน้อยไม่เคยขี้
อ๋อ
งานไม่มีไม่ขี้เลย
ใช่ป่ะพี่บอย ครับรอติดตามครับ ตอนนี้ทีมงานเตรียมขึ้นรถแล้วครับ
บอยเอาไปยังเฮ้ยบาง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 ใส่ใส่